นักกอล์ฟท่านใดนะครับที่จะทำห้องซ้อมกอล์ฟนะครับ Golf Simulator ภายในบ้านนะครับ อาตอนนี้นะครับผมคิดว่าตัว Flightscope MEVO Plus เนี่ยครับเป็นอะไรที่ราคาถูกที่สุดแล้วก็ข้อมูลครบที่สุดนะครับ ตัว Flightscope MEVO Plus ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถ้าเป็นตัวปกติซึ่งไม่ได้มีพวกตัวแปรต่างๆครบถ้วนเนี่ยครับแต่ก็เพียงพอในการซ้อมนะก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้นะตอนนี้นะขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทว่าแต่ละช่วงมันอ่อนแข็งแค่ไหนนะครับข้อดีก็คือว่ามันมันเป็นเครื่องที่พกพาง่ายนะครับพกไปไหนก็ได้สะดวกสบายนะครับตัวเล็กไปตั้งในสนามได้ก็ได้ไว้ในห้องซ้อมกอล์ฟก็ได้นะครับแล้วก็มันในปัจจุบันเนี่ยมันมีซอฟต์แวร์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ แถมให้ฟรีนะครับแล้วก็มี สิบสอง สนามแถมให้ฟรีนะครับตลอดชีพไม่เสียตังค์เลยทั้งนั้นนะครับ ก็เรียกเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์เดียวในตลาดตอนนี้ที่ทุกอย่างไม่มีการเก็บเพิ่ม ซื้อไว้ใช้ครั้งเดียวจบ สิบสอง สนามก็ โอ้มีเยอะเลย แต่ว่าสนามดังๆที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นอ่า Pebble Beach นะครับแล้วก็ Saint Andrews Old Course นะครับแล้วก็สนามเอเวล่าซึ่งน้องจีนนะครับจีโน่ได้แชมป์ แอล พี จี เอ Tour ครั้งแรกที่สนามนี้แหละ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการอัปเกรดขึ้นเนี่ยมันเพิ่มตังค์อีกไม่กี่บาทเองนะครับถ้าตีเป็นดอลลาร์ก็คือจะได้ license ของเขาเรียก Pro Package จะเอา license เนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องเนี่ยมันโชว์ตัวแปรได้มากขึ้น ตัวแปรที่สำคัญที่เอาไว้ซ้อมกอล์ฟก็จะมีพวก club path fade นะครับ พวก spin loft นะครับพวก S-plane ต่างๆเนี่ยครับ พวก speed profile เนี่ยครับมันจะอยู่ใน Pro Package ก็สามารถไปซื้อเพิ่มเติมได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะครับถ้าช่วงไหนบาทแข็งเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลยเพราะมันจะถูกมาก แล้วก็บางช่วงก็จะมีลดอาจจะลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องติดตามข่าวสารดูเอาเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเวลาตีแล้ว โดนลูกกอล์ฟตรงไหนของหน้าไม้นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Face Impact Location นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อกี้ Pro Package เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ส่วน Face Impact Location นี่อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ก็เหมือนกันก็ขึ้นอยู่ว่าช่วงนั้นบาทอ่อนแข็งแค่ไหน แล้วก็มีส่วนลดอาจจะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ช่วงนะครับ ลองติดตามมาดู ถ้าซื้อแค่นี้เนี่ยมันอยู่ประมาณแสนต้นๆเอง ก็จะได้ฟังก์ชันแล้วก็ตัวแปรต่างๆเนี่ย เทียบเคียงกับตัว Trackman ตัวใหญ่ ซึ่งมีมูลค่าอ่าโอ้โห ก็แถวๆแปดแสน up นะครับ ก็ใครสนใจที่จะนำตัวนี้ไปใช้ในการซ้อมหรือว่าพัฒนาในเกมกอล์ฟหรือว่าใช้เป็นสร้างเป็น Home Golf Simulator สร้างเป็นห้องซ้อมกอล์ฟในบ้านเนี่ยครับ ตัวนี้ผมว่าในปัจจุบันถือว่าคุ้มสุดราคาไม่แรงแล้วก็พกพาง่ายนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนะครับ หรือว่าเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ